ประวัติพระวิษณุกรรม พระวิษณุกรรมเป็นเทพเจ้าที่ได้รับความเคารพอย่างสูงในศาสนาฮินดูและศาสนาพราหมณ์ฮินดู โดยท่านเป็นเทพแห่งการก่อสร้าง สถาปัตยกรรม และศิลปะต่างๆ ในด้านตำนานกล่าวว่าพระวิษณุกรรมเป็นสถาปนิกแห่งเทพเจ้า ท่านมีบทบาทสำคัญในการสร้างสรรค์เมืองสวรรค์และสิ่งก่อสร้างทางศาสนาต่างๆ ทั่วทั้งจักรวาล ซึ่งมีความประณีตและงดงามอย่างมาก
คนไทยชอบเข้าใจผิดกันว่าพระวิษณุกรรมและพระวิษณุ ซึ่งแตกต่างกัน พระวิษณุกรรม เป็นเทพเจ้าแห่งการก่อสร้าง สถาปัตยกรรม และศิลปะต่างๆ การบูชานั้นคือการทำพิธีไหว้ครูช่างนั่นเองค่ะ ส่วนพระวิษณุ หรือพระนารายณ์ เป็นผู้อวตารลงมาเกิดมีทั้งหมดสิบปาง
ตามตำนานฮินดูกล่าวว่าพระวิษณุกรรมมีลูกสาวชื่อนางสัญชยา เป็นชายาองค์แรกของพระอาทิตย์ นางสัญชยามาเล่าให้ผู้เป็นพ่อฟังว่าสวามีของตนร้อนเหลือเกิน วิศวกรรมก็สงสารลูกสาว เลยอยากช่วย ก็เลยไปขูดผิวพระอาทิตย์มาบางส่วน ทำให้ความร้อนเบาลงไปบ้าง ผิวของพระอาทิตย์ ผิวที่ขูดมาได้ พระวิษณุกรรมก็ไปปั้นไปแต่ง แล้วถวายเป็นของที่มีอานุภาพ เอาไปมอบให้องค์เทพองค์สำคัญ ไม่ว่าจะเป็น ตรีศูลด้ามยาวของพระศิวะ กรงจักรของพระนารายณ์ วชิราวุธของพระอินทร์ หรือกระบองของท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งของที่พระวิษณุกรรมทำที่สำคัญก็ยังมีอีกมากมาย เช่น สร้างกรุงทราวกา ให้พระกฤษณะซึ่งเป็นอวตารที่แปดของพระนารายณ์ สร้างกรุงลงกาให้ทศกัณฐ์ สร้างวิมานให้พระยมเป็นเทพแห่งความตาย และปั้นนางติโลตติมา นางฟ้าที่สวยที่สุด สวยจนให้พระอินทร์อยากมองทุกทิศทุกทาง เลยทำให้พระอินทร์ถูกสาปมีตาพันดวงขึ้นตามตัว ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า ท้าวสหัสนัย และยังทำให้พระพรหมอยากเห็นนางทุกทิศทุกทาง เลยทำให้พระพรหมมีสี่หน้านั่นเอง ในปัจจุบันพระวิษณุกรรมตามสถาบันอาชีวะก็จะมีปางต่างๆ
เช่น ปางถือดิ่ง ในปางที่ถือดิ่งนั้น สื่อถึงการเป็นผู้ควบคุมการก่อสร้างและการออกแบบ ซึ่งดิ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการวัดและกำหนดแนวเส้นตรง การถือดิ่งของพระวิษณุกรรมนั้น เน้นย้ำถึงความสำคัญของความแม่นยำ เที่ยงตรง และการวางแผนในการทำงานช่างและวิศวกรรม ปางถือไม้ฉาก การที่พระวิษณุกรรมอยู่ในปางถือไม้ฉาก แสดงถึงความสำคัญของเครื่องมือช่างในการสร้างสรรค์ผลงาน และยังสื่อถึงความแม่นยำ ความถูกต้อง และความมีระเบียบแบบแผน ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่สำคัญของงานช่าง และปางถือไม้เมตร โดยปางนี้จะปรากฏในท่าประทับยืน ถือไม้เม็ดหรือไม้วาในมือข้างหนึ่ง ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญของช่างในสมัยโบราณ อีกมือหนึ่งอาจถือลูกดิ่งหรืออุปกรณ์อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้าง ปางนี้มักถูกสร้างเป็นรูปเคารพในสถาบันการศึกษา หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับงานช่าง เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความรู้และทักษะ เป็นต้นค่ะ
การไหว้ครูช่างนะครับ คือพิธีที่จัดขึ้นเพื่อแสดงความเคารพและระลึกถึงคุณงามความดีของครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ด้านศิลปหัตถกรรม หรือที่เรียกว่าช่าง โดยพิธีนี้เป็นพิธีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ และมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ความสำคัญของการไหว้ครูช่างนะครับ หนึ่ง แสดงความกันแสดงความกตัญญู สอง ความเป็นสิริมงคล สาม สืบสานประเพณี และ สี่ สร้างความสามัคคีครับ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับพิธีไหว้ครูช่าง พระวิษณุกรรม พระวิษณุกรรมเป็นเทพเจ้าที่เกี่ยวข้องกับงานช่าง เป็นที่เคารพสักการะในพิธีไหว้ครูช่าง และส่วนในเรื่องของเครื่องสังเวยนะครับ ก็จะมีประกอบด้วยอาหารคาวหวาน ผลไม้ และเครื่องบูชาต่างๆ ที่จัดเตรียมเพื่อบูชาครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่วนในเรื่องของพิธีกรรมนะครับ ก็จะประกอบด้วยการสวดบูชา และการอ่านโองการอัญเชิญ การถวายเครื่องสังเวย และการครอบคลุมครอบครอบครูในบางกรณีครับ พิธีไหว้ครูช่างอาจมีความแตกต่างกันไปตามแต่ในท้องถิ่นหรือสำนัก แต่หลักการสำคัญคือการแสดงความเคารพและระลึกถึงพระคุณเจ้าของครูบาอาจารย์ ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ด้านศิลปหัตถกรรมนั่นเองครับ
กรุงเทพมหานครก็เกี่ยวข้องกับพระวิษณุกรรมเช่นเดียวกัน คือ ชื่อเต็มของกรุงเทพ กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหิทธรายุธยามหาดิลกภพนพรัตนราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศน์มหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ คำว่า สักกทัตติยวิษณุกรรมประสิทธิ์ หมายถึง เมืองของเทวดา มหานครอันเป็นอมตะ สง่างามด้วยแก้วเก้าประการ และเป็นที่ประทับของพระเจ้าแผ่นดิน เมืองที่มีพระราชวังหลายแห่ง ดุจเป็นวิมานของเทวดา ซึ่งมีพระวิษณุกรรมสร้างขึ้นตามบัญชาของพระอินทร์ค่ะ